จากสื่อเว็บไซต์เวียดนามได้พูดถึงวอลเลย์บอลหญิงไว้ดังนี้ เจ้าของทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ประกาศ อยากไปแข่งที่ไทย เมื่อเร็วๆนี้ ผู้เล่นฟาม ถิ เหงวเยตอัน ได้เล่าถึงเป้าหมายในอนาคตของเธอโดยเฉพาะประเด็นเรื่องการไปแข่งขันในต่างประเทศ สโมสรสารเทศ โรงเรียนบิ่ญเฟือก Fresh School กำลังพัฒนาแผนความร่วมมือและสมาคมวิชาชีพกับทีมฟุตบอลในประเทศไทย สุพรีมชลบุรี อีเทค ด้วยเหตุนี้ ผู้เล่นคนสำคัญบางคนของทีมเสื้อทหารเช่น ฮว่าง ถิ เกียว ทรินหรือดวน ถิ ลัมโอน จึงได้รับเงื่อนไขที่ดีจากผู้นำสโมสรให้เดินทางไปเล่นในต่างประเทศ โดยมีเงื่อนไขว่า จะต้องทำหน้าที่ให้เสร็จสิ้นกับทีมฟุตบอลหญิงแห่งชาติวอลเลย์บอลชิงแชมป์สโมสรหญิงโลก 2023 เกี่ยวตรินและเพื่อนร่วมทีมของลำอวนจาก Information and National Team ฟาม ถิ เหงวเยตอันก็เพิ่งพูดถึงปัญหานี้เช่นกัน เจ้าของที่เกิดในปี 1998 ยอมรับว่า เขาอยากลองในสภาพแวดล้อมใหม่ หากได้รับโอกาสการได้สัมผัสกับทัวร์นาเมนต์ชั้นนำของภูมิภาคจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและความสามารถของผู้เล่นในการพัฒนาอย่างมืออาชีพ นอกจากนี้ การที่ทีมมีเป้าหมายที่จะขยายขนาดยังก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมากต่อผู้เล่นอีกด้วย ลักษณะของกองสารสนเทศคือ กีฬาเป็นของกองทัพบก ดังนั้น ผู้เล่นที่มีบัญชีเงินเดือนที่ต้องการไปแข่งขันในต่างประเทศจึงต้องเผชิญกับความยากลำบากมากขึ้น ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทีมงานได้ส่งเสริมความร่วมมือทางวิชาชีพกับสโมสรต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะประเทศไทยก่อนการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติรอบที่ 2 ประจำปี 2566 กองสารสนเทศได้เดินทางไปฝึกซ้อมที่สำนักงานใหญ่สโมสรสุพรีมชลบุรี อีเทค ฟาม ถิ เหงวเยตอันกำลังฝึกซ้อมกับทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามที่บักนินสปอร์ตยูนิเวอร์ซิตี้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรหญิงโลกที่จะจัดขึ้นในวันที่ 13 ธันวาคมที่เมืองหางโจวประเทศจีน
กายทุ่มใจเข้าโหมแรงไฟหัวใจแรงเรา ยิ่งสร้างยิ่งทำระกำหนักเบาดิ้นรนหนทาง เจ้ามิ่งขวัญยิ่งวันยิ่งเดือนยิ่งเลือนยิ่งราง ทอดทิ้งทุ่งร้างวันและวันผ่านเยือนเหมือนเดินทางไกล